สวัสดีครับมาพบกับโกหลงเหมือนเดิมแล้วครับวันนี้โกหลงพาที่บ้านไปหมู่บ้านนาเนื้อกับลาดวันเสาร์ครับ เดี๋ยว
อยู่ไหนล่ะน่าเราอยู่ไหน
ลาดวันเสาร์ โอ้
นี่วัยรุ่นวัดกันแล้วครับ
เล่งกวัดครับเล่งกวัดครับวันนี้จะมารณรงค์เรื่องให้เขาออกมาใจซิดใจเสียงครับเลยนี่เต็มยศเลยนี่วันนี้
ไม่ใช่เที่ยงเองนะครับอย่าคิดอย่าเที่ยง
ไม่ใช่เที่ยงเองไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่เที่ยงเองนะ มีลำโพงไหมนี่น้องน้องบ้าเอามาเรียบร้อยนี่
ครับพี่น้อง
ไม่ให้เบอร์ได้แต่ติ้นเรามารณรงค์กันอย่างเดียวเดี๋ยวเรา
ไม่ไม่ได้ใช้มากี่ปีแล้วคุณหรอก
ไม่ได้ใช้มาเรา เจ็ดถึงแปดปีครับ
ต้องเอาไปจอนะ
ไม่ได้ใจที่จะเที่ยงลงรอจอไม่ได้
อ๋อรอจอ
เจ็ดถึงแปดปีแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรณรงค์กัน
เว้ยเว้ยเว้ย
เดี๋ยวเราตะลุยลาดกันวันนี้ลาดวันตรง
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน
ก็ก็เพลงได้เลยครับเพลงแรกก็ได้เลยครับเดี๋ยวจัดหนึ่งซิงเกิล
ไก่จ้าผมไก่
ไก่จ้าครับไก่จ้าครับ
ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงบัด
เรียกพี่กิน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเจ้านาเนื้อครับผม วันนี้ที่ม่านโกหลอง มารุ่นมารุ่นนรงค์ให้โอใจทิศใจเที่ยงกันครับไปดิอย่าลืมใจทิศใจเที่ยงนะไปดิ ครับครับวันดีทิพย์ครับ มีการเลือกเพราะจอเกิดขึ้นแล้ว ห่างง่ายไปนานประมาณเจ็ดถึงแปดปีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เหลือตังค์ นายเดทิพย์อย่าลืมวันดีทิพย์นะนายทิพย์ กับผมก็คุณมากับร่องรอย ออกมาไม่ต้องเปียก วันนี้เรามารณรงค์ให้ช่วย
ขึ้นดี ขึ้นดีกี่มาก
เปิดเดย์เจอวันที่ห้าธันวาคมวันนี้วันพอกัน รวมกับวันพอครับ เนี่ยที่มันมันต้องใส่เสื้อเรื่องเลย ว่าปอนวันพอไปกันเลย ตาทรูวันที่ยี่สิบธันวาตาทรู เลือกเลือกตั้งครับเลือกตั้งครับเบอร์ไหนก็ได้เบอร์แกจด มีหนึ่งกับจ้องนี่ ศาลาหมู่บ้านก็หมู่จ้องครับ ผู้อื่นก็ต้องไปตามศาลาของหมู่นั่นครับ
มาจากความจริงกันน้องตู้
นะใจอย่าลืมวันที่ยี่สิบนะใจ ยี่สิบครับเลือกโทษโจ หลับนี้เนาะ ไปนัดวันเสาร์ ไปโย่ไว้ใหญ่ครับใหญ่ครับตามเมื่อตามวีบ้าเลยครับตอนนี้
เออวัดกับวัด
ไปแล้วครับไปแล้ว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 แรงกันครับไปแรงไปแรงไปแรงช่วยแรงช่วยแรงเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบก็เราเรียบร้อย
โอ้ โลก
ก็เราเรียบร้อย ตรงนี้ต้องใช้โลโตเลยครับเดี๋ยวรัดรอจอคุณน้อยก็ได้เดี๋ยวก็จะมาใช้โลโตให้แก่หมู่บ้านตอกจอครับ บุกน้ำแล้วครับบุกน้ำลุยไฟครับบุกน้ำลุยไฟแล้วจังหวะนี้
อ่ะนะ
โอ้ โอ้ ไอ้ไรก้อยลาพิษบอดโอ้ อย่าลืมนะบอกพอกับแม่สวัสดีที่มาลงนะ บอกพอกันนะเบอร์ไหนก็ได้กับเบอร์ไหนก็ได้เบอร์ไหนก็ได้กับเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้กับสามสี่ห้าหกมาอย่างตรงเบอร์นี้ น้องอย่าลืมนะครับไปบอกคุณพ่อคุณแม่กันนะครับสวัสดีทิพย์สันว่าเลือกลงชั่วโจนะ อก อกน้องสักลายเต็มตัวเลยนะอก น้องกินข้าวแล้วไหมครับ อกไม่ตีเหรอ อ๋อไปที่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ไม่อย่าเบิร์นไม่อย่าเบิร์นด้วยนี่รณรงค์ให้ก็ใจทิศใจเที่ยงกันครับ ครับครับครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วเราเหลือคนดีก็ได้ป่าครับมันเป็นผลดีกับกับหมู่บ้านเราครับ
เฮ้ย วัยรุ่นรักไงนี่ วัยรุ่นรักไง
เอาหลิงลักแล้วนะบนเลยดิหลิงตูมือ ไม่ใจรถไม่ใจรถใกล้ไก่ย่างนะน้องเนาะวันนี้นาบ้ามารณรงค์ให้โอใจทิศใจเที่ยงกันครับวันดีทิศ ครับเบอร์ไหนก็ได้ครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้เอาคนดีครับรับป้านี่ครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพ่อกาแม่กาครับวันดีทิศอย่าลืมนะครับ เลือกตั้งโซ่จ้อครับ
คนทำเป็น
ไปใจใจทิศใจเที่ยงกันด้วยนะครับ ที่มันที่มันกูลงมาวันนี้มารณรงค์ให้ใจทิศใจเที่ยงครับ เลือกคนดีเข้าไปบริหารครับ อะไรกูไม่เที่ยวก็ว่ากันแล้ว กับอร่อยได้มาไม่วันนี้ไม่แจมาเที่ยงให้เคยครับวันนี้ มาที่มามารณรงค์เลือกตั้งครับวันนี้ ก็อยู่หมู่หมู่น้อยก็ไปใช้แก่ซาลาของหมู่บ้านในแต่ละหมู่ครับโทรมาพี่เป็น อ๋อครับหมู่พี่เป็นว่ากลับเลย อ่าคนดีพี่น้องก้าวเจ้าป้า เพื่อต่างบ้านเป็นเป็นต้นแดงต้นไรเขาได้ตามไม้เป็นต้นก่อนกรีดหรือต้นดำ เดี๋ยวเราไปทำพัดไปทำพัดอีกบิน เดี๋ยวเราไปทำพัดอีกบิน เบอร์อยู่ในใจมั้งเลยไหม ไม่ตีนะ เดี๋ยวไปช่วยต้องกินให้ดีว่าจะเหลือเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สอง มีสองเบอร์กับเบอร์สามนะเป็นคิดของไม่จ่าย อ่าอะไรได้ไปหนึ่งเที่ยงเนี่ย กับผู้ชม ไม่ไม่ไม่จ่ายแหมตาหัวเราะอย่าเล่นมุกกันทีเลย รุณารุงเฉยๆไม่จ่ายเบอร์ไม่จ่ายเบอร์นะ ไม่แต่เล่นตรงคือมาทำคลิปแต่ว่าจะให้ผมเป็นพี่น้องโก้ใจที่ใจเที่ยง แต่ทีเราคนก็ยังตั้งเร็วเลือกวันน้อย ประกาศมาตัวจ้าเรียนนู่นผม หน้าโตโตหน้าเนื้อตึงว่าตั้งเดี๋ยวเปื้อร้อยฮะหรือว่า คิดว่ามันแกเบอร์น้อยไม่มีนักเบอร์นี่ตายรุ่นมามารุ่นอารมณ์กันนี่นี่แหละวันนั้นแกก็หลงลุงแกก็หลงลุงยิดนี่เจ้าก้องมู่เบ้นครับ ก็เยี่ยวไอ้ช่างจันเจ็ดจันทิพร่องจันช่างที่เบ้นได้เลยครับ
ว่าโลกว่าไรมีเม็ดไรครับ
กับพวกคุณได้ละใกล้ไหม ห้างเดือนกับใกล้ใกล้สุกท้วนกับพวกพี่เบ้น กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งครับ วันนี้ที่ม่านโกลอง ไม่มาตำจงยูทูบนี่ครับแต่ว่าอันนี้คือมารณรงค์ไอ้โอใจจิตใจเสี่ยงกันครับ เพื่อว่าลางคนก็ไม่รู้ว่าใจจิตใจเสี่ยงครับสวัสดีครับป้า เลือกคนดีกันยันแล้วก็ สื่อสัตย์กับข้าราชการเพื่อต่อไป บ้านเรามีเรื่องรบรบกวนเลยจะจะได้เล่นกันไหนสักนิด โอเคครับเลยไหม อ๋อครับลูกต้อนนะลูกต้อนนะ อ๋ออยู่ครับ ใกล้ดีไหมครับพี่บ๊อบ โอ้ใกล้ใกล้ดีครับ เศรษฐกิจวันนี้ครับไปเรื่อยๆครับ
ตุ๊ดด้วยแล้วกูแล้ว
สุดรอยอ่ะ สุดรอยเลยอยู่อยู่แค่ไหนครับ อ๋ออยู่กองตอมใช่ไหมครับอ๋อ ครับผม อยู่กองตอมครับอยู่กองตอม แต่ว่าทุกปีแล้วก็เหลือโซ่โจตัวปฏิ ครับสวัสดีครับ
วายมันมาเสียงเลยครับ
อ่ะไม่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่มาเรียงงานเลย มา รุ่นนั้นเจ๊ยครับ ครับครับ เลือกเลือกเบอร์เนอร์เลือกเบอร์เนอร์
น้ำได้ก็ไป
ไม่ไม่ใช่ว่าว่ากี่ที่บอกว่ากับใจเบอร์น้อยคือให้ไปเรื่อยกันนี่ครับ จบเบอร์ไหนก็ได้เบอร์นั้นไปนะ เจ็ดถึงแปดปีเลยไม่ไม่ได้เรื่อยกัน เหลือโตโจ นาน นานนักหน้า แต่รอบนี้ถึงเวลาแล้ว เอ้กับเพื่อนกูร้องกับเพิ่งซึกมากับวันนี้เพิ่งเพิ่งมา เพื่อนเพื่อนกูร้องเราอย่าเริ่มเพื่อนเริ่มมึงไปทำบัตรประชาชนเดียวกัน ทำเร็ว พี่เดชอย่าเริ่มนะครับเหลือโจ้โจ้ครับเหลือกลางเหลือกลางวันที่เจ็ดธันวาครับ พี่เปีย กับเปิดให้ก็ได้ครับคนเอาคนดีครับนะป้ากับลูกพี่ กับผมก็กินเปิดน้ำนะเอาไม่จ่าย ตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกควนตั้งครับ พี่อ้อมอย่าลืมนะครับวันที่สิบธันวาครับเลือกตั้งโซ่โจเปิดให้ก็ได้นะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับอย่าลืมนะครับวันที่สิบธันวา เลือกตั้งโซ่โจพี่จุ้ย เปิดให้ก็ได้เปิดให้ก็ได้ เอาคนดีๆเลือกเป้าบริหารบ้านเรา พอกาแม่ใกล้วันที่สิบธันวานะครับไปพบกันที่ศาลาของหมู่บ้านครับเลือกตั้งโซ่โจบ้านเราครับ กับพี่เก๋ยี่สิบธันวาครับยี่สิบธันวา ยี่สิบธันวานะครับเลือกตั้งโซ่โจกับเลือกคนที่ก็ได้ป่าเพื่อบ้านเรามันได้ใจรื่นมั้ง เดี๋ยวคนไม่ดีเดี๋ยวใจมันกินหัวเม็ดแล้ว
เรานี้เลยกูมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโกตงกับทุกคนทุกท่าน
จริงครับจริงครับ
วันนี้ที่ม่านโกร้องมารณรงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหโอ้โห สวัสดีที่นายโยธานะ วันอาทิตย์ครับ เลือกตั้งโปรโจครับ เลือกตั้งโปรโจบ้านเราครับลุงสวัสดีครับ วันนี้มารณรงค์ครับไม่ใช่ผู้มาเที่ยงจากการด้วยไม่ใช่มารณรงค์เฉยๆเหลือคนดีเข้าไปบริหารกับเพื่อพี่อ้อยสวัสดีครับพี่อ้อยครับสวัสดีทิพย์นะครับ ไม่ใช่อยู่เบอร์น้อยลุงคุณครับสวัสดีครับไม่แล้วเลยลุงคุณครับสวัสดีครับ นี่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับที่เหลือ ฮะ
รถมารถมา
ออกมาแต่งคนเดียวเมียฆ่าได้เลยแต่งอะไรคนเอง อย่าลืมนะอย่าลืมนะอะ ไม่ไม่ไม่มีเบอร์รณรงค์ให้ก็ใจที่ใจเที่ยงครับเพื่อพี่อมรับลืม อย่าอย่านอนรับลืมนะครับวันที่ยี่สิบธันวาครับยี่สิบธันวา มาจนวันที่ยี่สิบกับมาจนโรงแรมก็ดีครับ ขอใจทิศใจเที่ยงได้เลยครับนี่วันนี้ที่มันที่มันโกลอง ยี่สิบนะน้อง วันที่ยี่สิบนะเลือกตั้งเลือกอะไรบ้าง ครับ ยี่สิบธันวาครับเลือกตั้ง สจครับผม แต่ลุยเบอร์เนอร์แต่ลุย เบอร์เนอร์เบอร์เนอร์ก็ได้มารณรงค์วันนี้เอาใจทิศใจเที่ยงนั่นเกดีเดียวลูกกู ใจทิศใจเที่ยงยี่สิบธันวาครับผม อ๋อผู้ช่วยอ๋อพี่บ้าเองพี่น้องอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบธันวาครับเลือกตั้ง สจ เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้ไม่ใช่เบอร์เลยนี่ช่วยไปเลย ลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันที่ยี่สิบธันวาครับโปรแกรมนี้นะไม่ใช่ปีหน้าเลือกตั้ง สจครับปีนี้อย่าลืมนะปีนี้ เอาเบอร์เนา เบอร์เนา ไม่ วันที่ยี่สิบธันวาครับเลือกตั้ง สจครับเล่เด้อฮะ ก็รณรงค์ ไม่จะบอกเบอร์น้อยเก้าอี้ก็มาขึ้นครับเก้าอี้ก็มาขึ้นก็มายาวเดี๋ยวรอไปก่อน ปากกันนะกับวันที่ยี่สิบครับเลือกตั้ง สจกับเบอร์น้อยก็ได้ปากกันนะเบอร์ อาบัต มาตอนนี้ก็มาถึงร้านกาเลยครับของ เจ เอ็ม ครับเหลือเบอร์น้อยครับคนสวย เหลือเบอร์น้อยครับเลือก เลือกเลือกต้อยเบี้ยยิบได้เลยครับเบี้ยยิบได้เลยครับ อย่าประกาศสั่งมวยเลยยิบเบี้ย เมียยับต้อยก้าบานเลยครับตอนนี้ เมียกล้ารู้มันจะอ่านโอ้มัน เลือดตัวเลย
อันนี้เมียคนเนื้อนี่
เมียกูที่ซี่อย่าเจ้าเลย ยกเมียกูนี้
วันนี้วันโพครับ
วันวันนี้วันนี้วันวันนี้วันพอครับ
โพโรวะ โพโรวะนู่นไหว้คนเลย
บางคนลงก็ปะดาปะดาด้วยบูชาด้วยโรงอากับก็ต้องการคล้อง สินค้าบริโภคอุปโภคครบครันแม้กับบ้านกูหลงกับมาได้เลยร้านค้าการค้าคงเรื่องครับร้าน ร้าน เจ เอ็ม ครับแต่ว่ากูหลงมันจะได้ก่อยได้อยู่บ้านพุ่นหัวเมียได้ได้โอ้ยอย่ายุ่ยนานแรงวะ โต๊ะลาเลยเจ๊
ขึ้นรถ
ขึ้นรถครับขึ้นรถเดี๋ยวเราจะไปทัวร์ตับโรรอบนี้ ตอนนี้ซี่คุณซี่กำลังตามล่างครับตอนนี้ซี่คุณซี่บาจำกำลังตามล่างครับกำลังเสกเราครับ เสกไปแล้วครับเสกไปแล้วครับเสกไปแล้วครับ ก็ได้ใจแล้วครับก็ได้ใจแล้วโอ้โหเข้าไปแล้วไอ้ปล้างกับรถกันหน้าจริงไง
อืม
ขึ้นมาดิ
น้อย
เออทันที
โอ้
อ่าไอ้ตุ้ยวิ่งแล้ว
เลยมันไม่อันให้จับปากกี้เตะเลย
ไอ้ตุ้ยวิ่งแล้ว
ไปเราไปกันต่อกันเราพ้นกันเลยดิ
ไปไหนอะ
ลานตา
น้องพอไหมน้อง
อย่าลืมบอกพอนะ
ฮะ อย่าลืมบอกพอให้ไป
วันนี้นั่นไม่ใจใจเส้นนะลูก
ยี่สิบเหลือตังค์จอนะน้อง โบลูเจ้าเลยเดี๋ยวป้ามาแล้ว
มันรู้รู้คุ้มเลยกันเลย
ติด โลโก้ร้องครับโลโก้ร้อง ไม่อย่าลืมนะวันที่สิบธันวาที่วันที่สิบธันวาเหลือตังค์ สจครับเบอร์ไหนก็ได้โอ้เบอร์ใจจบ โอ้คนดีครับบริหารนี่ถ้าคนไม่ดีบริหารมันกินหกเม็ดหลายเลยเจ๊ ปลูกฟางกระทู้นี่ไม่รู้ไปแจ้ง สจได้ไหม ดักตังไว้ร่องเดือนเพื่อนเอาเลยว่า ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับที่มันกูหลงรณรงค์ให้ใจสิใจเสียงเหลือตั้ง สจ โอ้ยมีกี่หมู่วันนี้หมู่ตรอง หมู่หนึ่งแล้วก็หมู่ห้าสามหมู่บ้านครับวันนี้เราตัว ให้เข้าใจสิใจเสียงอย่านอนรับจับซิก เพื่อว่าต่อไปข้างหน้า บุตรล้านของฐานจะขึ้นมาอยู่จุดนี้กับตรงใจตรงให้ดีว่าคุณไม่ดีไม่ดีแต่ข้าบริหารรับพบว่าคุณไม่ดีว่าจิบให้ไปไล่ปีนะพี่น้องเออ
ล้นล้นก็เป็นรูรังอยู่ประมาณนี้พี่น้อง
ต้นแกเป็นต้นแดงไงด้วยเพื่อว่าบ้านเราเป็นซอยเป็นเรื่อยครับได้ไปโรงเรียนให้เขาได้ทำไม้จะได้ผลดีนะแล้วก็ไม่กินหบกันมาเด็กก็จบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดติดตามไว้จองกูหลงกัน
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ติดตามไว้มามาเดี๋ยวเจ้ากูหลงจะทำคลิปดีๆโอ้มาแล้วของกูหลงก็กูหลงได้ทุกแนวครับคลิปวิดีโอได้ทุกแนวนี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมะกินเรื่องชีวิตบ้านๆหรือว่า การเมือง อันนี้ก็มาเกี่ยวการเมืองอะไรนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้เหลือเบอร์ไหน
ไม่ไม่ในกองเกี่ยวว่าเบอร์ไหนครับเราไปรณรงค์ให้เขาใจที่แต่เที่ยงพอเจ็ดถึงแปดปีครับคือไม่ได้ใช้
เป็น
โอ้
ฮะ
ไม่ได้ใช้เคยก็ เราไม่ได้ใช้มาประมาณเจ็ดแปดปีนะครับไม่ได้ใช้เคยก็
โซ่จอครับ
โอ้หนูว่าโอ้โตมันก็จอครับ
โอ้ไม่จ่ายโซ่จอครับโซ่จอบ้านเราครับอย่าลืมนะครับว่ากดติดตามว่าให้กันนะครับ
กดไลค์กดแชร์กันนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันต่อไปตื่นเต้นขนาดไหนเดี๋ยวใจเราก็พบกับทีมงานแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับทีมงานทุกคนขอบคุณมากครับ ไอ้จุดมันโซ่โซ่เลยเห็นไหม
เหนื่อยนะครับเหนื่อย
นี่ไม่แน่สมัยหน้าอาจจะเป็นโกลองก็ได้
ไม่แน่นะครับพี่น้องอะไรก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ อะไรจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ตลอด ไปพบกับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You and I know, bitch, be on.
All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches.